รูปแม่ฉันเองสวยไหม
สวยสิ
นี่เป็นรูปแม่รูปเดียวที่เหลืออยู่ นอกนั้นปลาเผาทิ้งหมดเลย ดูสิ เก่ามากแล้วด้วย
กระดาษอะไรอ่ะ
เอาไว้คั่นรูปให้แน่นมั้ง
เฮ้ยจดหมายนี่
ตอนนี้เราต้องหยุดพบกันชั่วคราวมีคนสงสัย และจะติดต่อกลับมาใหม่ จ่าเหล็ก
จ่าเหล็ก พ่อของในหินนี่
แม่เป็นชู้กับจ่าเหล็กจริงๆด้วย
ไม่ใช่มั้ง
ใช่สิ ป้าเคยบอกว่า แม่ออกไปหาจ่าเหล็กแล้วโดนดักฆ่า ทั้งคู่แอบติดต่อกันมานานแล้ว หลักฐานก็อยู่นี่ไง แม่นะแม่
แล้ว แม่เธอตายได้ยังไง
ถูกฆ่าชิงทรัพย์ แล้วก็โยนลงน้ำ
ชิงทรัพย์ งั้น ฉันขอจดหมายนี้ไว้ได้ไหม
เอาไปสิ ฉันไม่อยากเก็บอยู่แล้ว
BUGABOO อินเตอร์